สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ รองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เยี่ยมและให้กำลังใจ สอง ตัวแทนเยาวชนไทย สาขาก่ออิฐ เก็บตัวฝึกซ้อมก่อนลงสนาม World Skill Asia ที่ประเทศไต้หวัน นายเดชาพฤกษ์พัฒนารักษ์ อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้มอบหมายให้นายภัทรวุฒิเพอสแหละ รองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เยี่ยมและให้กำลังใจ สอง ตัวแทนเยาวชนไทย ที่เก็บตัวฝึกซ้อมในสาขาก่ออิฐ ณ สถาบันฝึกอบรมเทคโนโลยีผนังและพื้น ตราเสือ Tiger Wall and Floor Technology Center จังหวัดสระบุรี เพื่อเข้าแข่งขันฝีมือแรงงานเอเชียครั้งที่สาม ที่ไทเปประเทศไต้หวันค่ะ นายภัทรวุฒิเพอสแหละ รองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้กล่าวว่า หลังการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ สิบสี่ ผ่านพ้นไปแล้ว แต่เวทีการแข่งขันยังไม่จบเพียงเท่านี้ ยังมีการแข่งขันฝีมือแรงงานเอเชียครั้งที่สาม ที่จัดขึ้นที่ไทเปประเทศไต้หวัน ซึ่งกรมพัฒนาฝีมือแรงงานผลักดันการพัฒนาทักษะเยาวชนไทย ที่จะก้าวเข้าสู่กำลังแรงงานในอนาคตอย่างต่อเนื่อง สำหรับการแข่งขันฝีมือแรงงานเอเชียในครั้งนี้นะคะ ประเทศไทยจะส่งเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สิบเก้า คนใน สิบหก สาขา ซึ่งทั้ง สิบหก สาขาเป็นสาขาที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน พิจารณาแล้วว่า เป็นสาขาที่เยาวชนมีทักษะฝีมือโดดเด่นตอบสนองต่อยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศของรัฐบาล การแข่งขันฝีมือแรงงานเป็นเวทีเฟ้นหาตัวแทนเยาวชนไทยไปแข่งขันในระดับนานาชาติหากสามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้ จะเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แสดงศักยภาพให้ชาวต่างชาติ และนักลงทุนได้เห็น ถึงความสามารถและทักษะฝีมือของคนไทย เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจลงทุนของนักลงทุนชาวต่างชาติอีกด้วย รองอธิบดีได้กล่าวเพิ่มเติมว่าจากการที่ได้เข้าเยี่ยมและให้กำลังใจนายสุภกฤษแสงทูปหรือน้องกล้าจากวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีและนายชุติภาสขวัญจ่าหรือน้องฟิล์มจากวิทยาลัยเทคนิคสว่างแดนดินสำหรับน้องทั้งสองคนนี้นะคะจะมีหนึ่งคนจะได้เป็นตัวแทนเยาวชนไทยไปแข่งขันฝีมือแรงงานเอเชียครั้งที่สามณไทเปประเทศไต้หวันซึ่งได้เก็บตัวฝึกซ้อมที่สถาบันฝึกอบรมเทคโนโลยีผนังและพื้นตาเสือ Tiger Wall and Floor Technology Center จังหวัดสระบุรี ซึ่งสถาบันดังกล่าวเป็นผู้ดูแลและฝึกสอนตลอดระยะเวลาในการฝึกซ้อม จากการพูดคุยกับน้องๆทั้งสองคน ผู้เชี่ยวชาญและผู้ฝึกสอน ได้ทำการสอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน การออกแบบต่างๆ การฝึกแกะแบบ การวางแผนการก่อ ไปจนถึงการก่ออิฐเป็นลวดลายต่างๆตามแบบ ปัจจุบันมีการฝึกซ้อมกว่า ยี่สิบ โมดูล มีความมั่นใจและความพร้อมกับการแข่งขันในครั้งนี้ สำหรับสาขาก่ออิฐนะคะ ได้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในทุกระดับการแข่งขันมาอย่างยาวนาน สามารถคว้าเหรียญรางวัลทั้งในระดับการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียน ระดับเอเชีย และระดับนานาชาติ นับเป็นอีกหนึ่งสาขาที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยค่ะ